โอ้ยหน้าเปิ้นวนบ่ได้เฮ็ดคลิป อ่าแบบนี้โดนแล้วเด้ มีแต่ อะไรอะไลฟ์สดไลฟ์สดอย่างเดียว <laughs> ช่วงนี้บ้าไลฟ์สดนะคะระห่ำเลย เล่นเป็นระห่ำ action ไลฟ์สดเลย เอ่ออย่างที่เน็ตได้มาแจ้งเมื่อวานนี้ก็ว่าเน็ตจะชะลอการไลฟ์สดลงเนาะจ้ะ เน็ตก็ไม่ได้ confirm นะว่าช่องอื่นจะมีปัญหาเหมือนช่องเน็ตเนาะจ้ะช่องเน็ตมีปัญหาอะไร มีปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ AdSense from YouTube บัญชีเนาะจ้ะทำให้การเชื่อมต่อ AdSense from YouTube บัญชีล้มเหลวนะคะ ประมาณ สองหรือสาม ครั้งนี่แหละ เน็ตก็เข้าไปหลังบ้าน YouTube เนาะเข้าไปดูว่าบัญชีของเน็ตมีกี่บัญชี แล้วตัวไหนที่มันดู อ่าเป็นตา พันกับบัญชี Google ของเราหรือเปล่าหรือบัญชีอ่า AdSense หรือเปล่าเนาะจ้ะเน็ตก็ไล่ดูทีละตัวทีละตัวเนาะก็คิดว่าลบออกไปแก้ไขบางอย่าง ไปประมาณ สองสาม อย่างนี่แหละจ้ะก็เลยรู้สึกว่าจะชะลอการไลฟ์สดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ confirm ว่าช่องอื่นก็จะมีปัญหาเหมือนช่องเน็ตอาจจะมีปัญหาเฉพาะช่องของเน็ตช่องเดียวก็ได้ ช่องอื่นอาจจะไม่มีปัญหาเนาะจะมี อ่าคุณป้าถามมาเนาะว่าน้องเน็ตก็มีคนติดตามหนึ่งพันแล้วชั่วโมงก็น่าจะผ่านแล้วทำไมถึงไม่สามารถสร้างรายได้ กับ YouTube ได้เนาะเน็ตก็ไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่า เน็ตเจอปัญหาแบบเนี้ยช่องอื่นจะเจอหรือเปล่า หรือมันจะเป็นเพราะว่าเน็ตไปทำให้บัญชีบางบัญชีมันพันกันแล้วเกิดการมีปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมโยงบัญชี AdSense from YouTube กับบัญชี Google หรือเปล่าเน็ตไม่รู้นะจ๊ะคนอื่นอาจจะผ่านเนาะอย่าเพิ่งวิตกกังวลนะคะ บางคนก็อาจจะไม่มีปัญหาหรอกมันอยู่ที่ช่องของเน็ตช่องเดียวก็ได้ แต่เน็ตก็จะชะลอการไลฟ์สดเนาะจ๊ะ การชะลอ ไลฟ์สดของเน็ตก็ไม่ได้หมายความว่าเน็ตจะไม่ เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่เคลื่อนไหวเนาะก็เคลื่อนไหวตามปกติ แต่เคลื่อนไหวในที่นี้จะหันมาอัปโหลดคลิป ตามปกติอย่างเช่นคลิปทานคลิปกินหรือชีวิตประจำวันหรือนั่งคุยอัปโหลดไปก่อนจะไม่ ลงไลฟ์สดหรือว่า อะไรล่ะโฟกัสไลฟ์สดเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่โอ้ย speed เจ้าของว่าสันขึ้นทุกวันเนาะจ้ะขึ้นทุกวันถามว่าการไลฟ์สดดีไหมมันก็ดีมันทำให้คนเข้ามาดูเราช่องเราเติบโตไวเกิดค่ามองเห็นไวมีการผลักดันจากพี่ยูไว มันก็เลยทำให้เราผ่านกฎไวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะแต่เนาะมันก็ มีขั้นตอนระบบของกฎของ YouTube ให้เราต้อง อะไรล่ะ ทำตามเขาเนาะจ้ะเนาะอืมนั่นแหละ แล้วทีนี้เนาะจ้ะก็มีคนที่เห็นแตกต่างว่า เออ ก็เพราะไม่มีคอนเทนต์ที่จะไลฟ์สดหรือเปล่า ไม่มีคำพูดที่จะพูดหรือเปล่า หรือว่าอาวีซ่าไม่ผ่านละสิ ก็เลยอายเลยไม่กล้าที่จะไลฟ์สด หรือว่าไม่กล้าที่จะมาพูดอ่าอัปเดตเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็มีคนมาให้เฮ็ดคอนเทนต์อีกแล้วพี่น้องแนก็สิเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ไลฟ์สดในวิดีโอหน้าเนาะจะในไลฟ์หน้านั่นแหละนะคะ แล้วอีกนางหนึ่งก็เข้ามาเว้าเนาะแต่ว่าเว้าภาษาอังกฤษปูปูปาปาพูดฟิตโฟไฟไม่เก่งเว้าภาษาไทยให้ถูกก่อนอีลาว่าประมาณนั้นเนาะจ้ะอยู่ในคลิปที่แนทนั่งกินข้าวนะคะ เมื่อวานนี้เสื้อลายดอกสีแดงน่ะที่จิ้มเจลปลาร้านะจ๊ะก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับอะไรมากมายไม่ได้เว่าภาษาอังกฤษหรือเพิ่นคันฟันเพิ่นคันแขวหรือว่าเพิ่นคันมือก็บ่รู้ล่ะเพิ่นเลยพิมพ์เข้ามาเนาะเพราะว่าได้เข้าไปดูการคอมเมนต์ย้อนหลังเนาะจ้ะเมื่อสามเดือนที่แล้วเนาะอ่านางอันนี้เข้ามาเนาะจ้ะเขาเรียกนางอันนี้แหละเพราะว่าไม่รู้ว่าอายุขนาดไหน แต่เขาใช้นามว่าคุณป้าเนาะหรือว่าคุณป้านางนี้ก็ได้เนาะมาพูดทำนองว่าเรื่องก็ผ่านมาแล้วประมาณสองสามปีทำไมยังยกมาเป็นคอนเทนต์อยู่ แล้วก็ได้ตอบกลับไปเสียคือกันแล้วว่าคนเราถ้าจะพูดเรื่องในอดีตหรือย้อนหลังก็เพราะว่ามีคนขุดให้พูด ถ้าหากไม่มีคนขุดให้พูดเราก็จะไม่พูดหรอก ทีนี้ก็หายไป เนี่ยเพิ่งจะมาเม้นล่าสุดเมื่อวานนี่แหละคลิปเสื้อลายดอกที่เน็ตนั่งกินข้าวนี่แหละ ก็ไม่รู้ว่าเพิ่นคันแขวอีหยังหรือเพิ่นคิดอีหยังของเพิ่นบุเลยว่า พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนี่แหละก็นั่งจับใจความอ่านตลบหน้าตลบหลังหลายตลบอยู่กว่าจะเข้าใจได้ อ๋อเขาต้องการที่จะสื่อว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง เราพูดภาษาอังกฤษไม่ถูก ยังออกสระไม่ชัด ยังพูดแบบสำเนียงไม่ให้ อยากจะถามคุณป้านางนี้ว่าคุณป้าออกสำเนียงภาษาอังกฤษชัดเจนเหมือนชาวเจ้าของภาษาเลยบ่บ่มีผิดเพี้ยนเลยแม่นบ่คือออกเป๊ะกับเจ้าของภาษาเลยแม่นบ่เออแล้วคำท้ายคลิปที่พิมพ์มาบอกพูดทำนองสุคำสุภาษิตนะว่าเอียงกว่าคล้ายๆกับอย่าโชว์โง่ทำนองนั่นล่ะเอออย่าโชว์โง่อย่าโชว์อะไรเงี้ยคุณป้าพูดเพราะว่าเจ้าของเคยโดนฉันด่ากลับแม่นบ่เจ้าของเคยโดนฉันตอกหน้ากลับแม่นบ่ก็อยากจะถามว่าที่เว้ามาที่โมที่เข้ามาเม่นน่ะ คืออารมณ์ล้วนแม่นติก็สิเอาเป็นคอนเทนต์ในการไลฟ์สดรอบหน้าเลยจ้ะแล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะอ่าที่เข้ามาเม้นแล้วก็ลบออกไปเนาะ จะทูจะพูดถึงคนไหนหรือว่าโดนใครก็แล้วแต่เนาะที่ว่าวีซ่าไม่ผ่านแล้วสิ หรือว่าไงทำไมถึงต้องระงับการไลฟ์สด มันบ่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น มันเกี่ยวกับตรงที่ว่าเรายังแก้ไข Google ไอ AdSense from YouTube การลงสมัคร AdSense from YouTube บ่ได้เนาะจ้ะ มันยังมีการที่ต้องแก้ไขบัญชีอยู่แล้ว ทีนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าปัญหาชีวิตหรือว่าผลกระทบกับการที่เราจะเปิดสร้างรายได้ YouTube ได้หรือไม่ได้ มีผลกระทบมาต่อชีวิตเรานั้น ไม่มีเนาะจ้ะมันไม่ได้มีผลกระทบ เราก็เลยจะต้องคิดมากหรือว่าจะต้องซีเรียสอะไรมากมายเกี่ยวกับการที่เอาเป็นเอาตายนะคะว่าเออถ้าหากเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ เราไม่มีรายได้ตรงนั้นมาจุนเจือครอบครัวหรือว่าเราจะต้องอันโน่นนี่นั่นมากมายเนาะก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะคะกับการที่จะต้องอ่า speed หรือว่า keep going ในการที่อ่าเขาเรียกอะไรอะ worry ทุกอย่างค่ะละเออเนาะแต่บางคนเขาก็อาจจะสงสัยว่าเป็นหยังคือสมัครยากในก็บ่รู้คือกันเนาะแต่เพราะว่ากฎหมาย YouTube อะมันเปลี่ยนเนาะเมื่อสมัยก่อนสมัครง่ายนะคะผ่านแป๊บเดียวเลยแต่มายุคนี้สมัยนี้เนาะจากกฎ YouTube มันเปลี่ยนแปลงเนาะเน็ตก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันถามเน็ตมาเน็ตก็ตอบบ่ได้เด้อจ้ะว่าเป็นหยังคือสมัครบ่ได้เพราะหลายช่องก็มีปัญหาคือกันเนาะในเรื่องเนี่ยสมัครหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนาะจ้ะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะอย่างที่เน็ตบอกไปสำหรับเน็ตไม่มีผลกระทบนะคะกับการที่เชื่อมต่อ AdSense from YouTube บัญชีไม่ได้เขาจะมีดอกข้อสองถ้าใครได้ สามพัน ชั่วโมงปุ๊บมันจะเขียนว่าดำเนินการตัวดำๆเนาะถ้าเราติ๊กเข้าไปข้อแรกเขาจะบอกให้อ่านกฎและการยอมรับข้อตกลงการหักภาษีภาษีนู่นนี่บลาบลากับการที่จะเริ่มต้นการเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าสตาร์ทเก็บเหรียญนะคะอืมนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ สี่พัน ตรงนั้นอ่ะมันไม่ยากเนาะพอเราทำข้อที่หนึ่งจบปุ๊บมาข้อที่สองจะเป็นการลงสมัครใช้ AdSense from YouTube AdSense ก็คือบัญชี Google หรือบัญชี AdSense from YouTube บัญชีที่จะเชื่อมต่ออ่าระหว่างช่องของเรากับการรับเงินทาง YouTube นั่นแหละมันตรงเนี้ยมันมันกั้นกันอยู่บางคนก็อาจจะทำได้ง่ายแล้วก็มันจะปิดกั้นการโฆษณาด้วยถ้าหากเราไม่ผ่านตรงนี้เนาะอืมต่างๆนานา เน็ตถึงอธิบายบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเน็ตก็บ่เข้าใจคือกันนะคะว่ามันเป็นอีหยัง ก็รอดูว่าเน็ตจะแก้ไขได้หรือเปล่า ถ้าหากแก้ไขบ่ได้ เน็ตก็บ่ได้ซีเรียสอย่างที่เน็ตบอก เปิดสร้างรายได้บ่ได้ หรือเปิดสร้างรายได้ได้ เน็ตก็ยังอยู่คือเก่า เพียงแค่ว่าอาจจะไลฟ์สดน้อยลง จะหันมาทำคลิปอัปโหลดชีวิตประจำวัน ทำอะไรอยู่ตอนนี้ไปไหนตอนนี้เป็นยังไง ตามปกติเมื่อก่อนนี่แทบจะบ่ได้ลงคลิปนะคะ บ้าแต่ไลฟ์สด เออละไอสตาร์ทแต่ action ไลฟ์สดอย่างเดียว ทีนี้ก็จะกลับมาอัปโหลดคลิปสั้นตลกเฮฮาซิมบ้า แล้วก็อัปโหลดคลิปเออทานบ้าง นู่นนี่นั่นบ้างนะคะ ตามปกติ แต่การไลฟ์สดก็จะไม่ทิ้งเพียงแค่อ่าเขาเรียกอะไรชะลอชะลอลงไม่ขึ้นทุกวันแค่นั้นเองเนาะแต่ก็จะเข้าไปให้กำลังใจช่องที่เขาผ่านกฎเขาเข้าไปทำตามขั้นตอนได้สำเร็จแล้ว หรือคนไหนที่ยังไม่ผ่านกฎที่ยังต้องการหลังคาบ้านหรือว่ากำลังใจจากเออเฮาเฮาก็ไปเข้าแบบไปผลักดันตามปกติไม่หายจากโซเชียลแน่เดียวนะคะ ไม่หายจากการเป็นอ่าโซเชียลมีเดียหรือว่าการเล่น YouTube เพียงแค่อาจจะชะลอการไลฟ์สดแค่นั้นเนาะนี่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะก็ติดตามข่าวนะคะ หนุ่มสวีเดนที่โดนหลอกอันนี้เขาเว้าในเด้อขอเกกขอเกาะกระแสนะหลายคนจะได้ยินข่าวบ่หรือเห็นข่าวไหมข่าวดังอยู่นะสาวสุโขทัยใช่ไหมล่ะ กับหนุ่มสวีเดนที่ว่าอ่ายังไม่หย่าจากสามีที่เป็นทหารเนาะหรือว่ายังไงเราก็ไม่รู้หรอก แต่กรณีแบบนี้มันทำให้ถือถือซะว่าเป็นการเสียชื่อเสียงของสาวชาวไทยหรือว่าประเทศไทยเนาะจ้ะกับการที่ไปต้มตุ๋นหรือว่าไปหลอกลวงเงินจากหนุ่มต่างชาติ ไปสร้างฝันไปให้กำลังใจเขาไปให้อะไรความหวังหรือไปให้ความหวังความฝันอะไรต่างๆนานากับเขาจนเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเมืองไทยเพื่อที่จะแต่งงานแต่งการเอาไปอยู่ด้วยกันที่ประเทศสวีเดนเนาะจ้ะคนเราถ้าหากว่ารู้ตัวเนาะว่าตัวเองยังไม่สะอาดหรือว่ารู้ตัวว่าตัวเองยังไม่เคลียร์กับอดีตสามีอย่างชัดเจน ก็ไม่สมควรที่จะเข้าไปเล่นเว็บไซต์นะคะ หรือว่าทำการอะไรที่มันผิดศีลธรรมเนาะฝรั่งต่างชาติไม่ว่าต่างชาติหรือคนไทยถ้าหากว่าเมียของไม่ใช่เมียดอกผู้หญิงหรือว่าคนที่เราคุยด้วยน่ะยังคาทะเบียนสมรสเขาก็กลัว อย่างเรานี่แหละ ถ้าเราคบกับผู้ชาย ผู้ชายตัวไม่สะอาด ยังคาราคาซังกับอดีตภรรยาถึงจะแยกกันอยู่แต่ใบทะเบียนสมรสมันยังคากันอยู่ แล้วถ้าหากวันดีคืนดีฝ่ายตรงข้ามเขาเกิดฟ้องขึ้นมาล่ะ ในสถานะเราเป็นชู้หรือว่าเป็นเมียน้อยเนี่ยแหละเอาเราต้องจ่ายนะ คนที่เป็นชู้จะจ่ายหนักกว่าคนที่เป็นอันนั้นภรรยาหรือสามีอืมนั่นแหละ ฝรั่งเขาจะซีเรียสตรงนี้เมื่อเขารู้ว่าผู้หญิงยังไม่จดทะเบียนหย่าเขาก็ถอยสิ ถ้าหากวันดีคืนดีผัวของอ่าผัวของผู้หญิงคนนี้หรืออดีตสามีเขามาฟ้องร้องเขาเอาเรื่องเอาราวขึ้นมาเรียกร้องความเสียหายเขาจะเรียกร้องกับชู้ได้ด่ะหนักใช่ไหมและก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้ให้ชาวต่างชาติมองผู้หญิงไทยเสียหายอีกเนาะแต่ยิ่งเป็นข่าวอะไรล่ะเมื่อสองปีที่แล้วเพิ่งจะเงียบหายไปนี่มีประเด็นขึ้นมาอีกแล้วหนุ่มสวีเดนเนาะเสียเงินไปทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเนาะจ้ะเขาก็เลยร้องเรียนไปยังสายไหมต้องรอดใช่ไหมข่าวดังอยู่หรอกช่องไหนเขาก็ออกข่าวอยู่นะตอนนี้นะเออเรียกค่าเสียหายคืน สี่แสน บาทภายในหนึ่งอาทิตย์ก็อยากจะฝากเตือนไปถึงสาวๆด้วยจ้ะไม่ใช่ว่าเจ้าของสิคักเจ้าของสิเก่งดอกถ้าหากจะมีชีวิตที่เริ่มต้นใหม่หรืออยากจะมีผัวฝรั่งหรืออยากที่จะเดินสายฝออยากให้ชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ครอบครัวมีอยู่มีกินก็เคลียร์เจ้าของให้ดีสักวันอันนี้บอกแยกกันอยู่แยกกันอยู่แบบไหนยังติดต่อกันอยู่ยังอะไรอ่ะจูงไม้จูงมือพากันไปซื้อของซื้อข้าวซื้ออาหารมากินกันเออแต่ฝรั่งเอาไปทิ้งอยู่อพาร์ตเมนต์นั่นแหละถ้าหากว่าเขาไม่เดินเข้าไปแจ้งความหรือว่าไปร้องอ่าความยุติธรรมกับสายไหมต้องรอดเธอก็คงจะไม่รีบกลับมาหาฝรั่งคนนี้แล้วเอาไปผูกข้อต่อแขนอีกอย่างหนึ่งคนเป็นแม่เห็นไหมคนเป็นแม่ก็เห็นดีเห็นงามกับลูกทะเดเป็นอย่างคือบ่หามบ่ห้ามลูกว่าเออเฮ็ดจังซี่มันผิดนะมันผิดศีลธรรมถึงจะแยกกันอยู่แต่ตัวยังคาใบทะเบียนสมรสอยู่แล้วมาบอกว่าบ่รู้เห็นเป็นใจเนี่ยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนเป็นแม่จะไม่รู้เห็นเป็นใจแม่นบ่อยู่บ้านเดียวกับลูกแล้วที่นี่มายอมรับว่าลูกยังมีผัวทหารอยู่แล้ววันที่เขาไปจูงมือฝรั่งมาผูกข้อต่อแขนหันเป็นอย่างคือบ่บอกฝรั่งหรือห้ามลูกว่าอย่าทำต่อไปมันผิดนั่นเด็กทีนี้เขาก็อะไรอ่ะมองได้ประเด็นเดียวแล้วร่วมหัวกันหลอกลวงต้มตุ๋นแมนบ่ล่ะรู้เห็นเป็นใจก็นำกันทำเป็นอะไรล่ะเขาเรียกทำเป็น อ่า เป็นกลุ่มนะทำเป็นแบบขบวนการหันแหม แม่ลูกผัว เขาก็คิดได้ฝรั่งอ่ะ ใช่ไหม หนึ่งแหละผู้หญิงไทยเอายังไม่หย่าจาก สามีฝรั่งเอ้ยยังไม่หย่ากับ <laughs> สามีไทยเขาก็รู้อยู่แล้วเจ้าของต้องรู้อยู่แล้วว่าตัวเขาน่ะยังคาทะเบียนสมรสอยู่ทำไมเข้าไปเล่นเว็บไซต์หนึ่ง เออและตัวของ อ่าทหารเนาะอดีตสามีอันนี้อาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเมียของเขามาลักลอบคุย คุยแบบกับฝรั่งหรือยังไงหรือว่า เมีย เอาเงินปิดปากหรือยังไงอันนี้เราไม่สามารถที่จะไปยัดเยียดความผิดให้ผู้ชายได้เพราะว่าเขาแยกกันอยู่แต่ตัวของผู้หญิงน่ะรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเจ้าของยังคาทะเบียนสมรสเป็นอย่างคือบ่หย่า พอฝรั่งเข้าแจ้งความดำเนินคดีไปหย่าไหมไปหย่าไหม มันสายเกินไปไหมมันช้าเกินไปหรือเปล่าถึงคุณจะไปหย่าหลังจากที่เขาฟ้องร้องหรือว่าเขาแจ้งความแล้วคุณก็ต้องรับผลกรรมก็คือต้องคืนเงินเขาคือเก่าเพราะว่าคนที่มันเสียความรู้สึกคนที่มันเสียความตั้งใจหรือคนที่มันเสีย อะไรไปแล้วมันเอาคืนบ่ได้ คนเราถ้ามันเสียอะไรไปมันก็ไม่เท่ากับเสียความรู้สึกเสียใจ เหมือนที่เขาบอกนั่นแหละ เขาตาย ตายตายด้านคือตายข้างในน่ะตัวเขาน่ะไม่ตายแต่ข้างในเขาตายแล้วก็คือหัวใจเขาตาย ตายด้านไม่มีความรู้สึกแล้วคือเขาบ่ไว้ใจผู้หญิงคนอื่นแล้วเพราะการกระทำของคุณเพียงคนเดียว เป็นอย่างคุณคือกล้าเอาของเขา แทนที่เออเขาจะได้ไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าคุณตอนนี้คือเขาปิดปิดกั้นตัวเองปิดกั้นอนาคตปิดหัวใจเลยเพราะเขากลัวกลัวเพราะว่าคุณเป็นคนทำคนอื่นที่ดีๆยังเหลืออีกเยอะ ผู้หญิงที่ดีๆยังเหลืออีกเยอะที่เขาต้องการที่จะ หาผู้ชายดีๆจริงๆเอาไปสร้างอนาคตเอาไปตรงเอาไปแบบ ตกแต่งแล้วไปอยู่ด้วยกัน แต่คุณมาทำให้ความฝันของผู้ชายคนนี้ล้มละลายล้มละลายไม่พอเขาปิดกั้นตัวเองเขาไม่เปิดหัวใจที่จะมองหญิงอื่นเพราะเขาคิดว่าหญิงไทยเป็นแบบนี้คุณทำให้ชาวต่างชาติมองประเทศไทยว่าผู้หญิงไทยเป็นยังไง นี่แหละ เขาถึงเรียกว่าปลาตายตัวเดียวเมาเน่าคลุ้งไปทั้งหนองมันเป็นจังซี่เนาะจ้ะในกล่องมาเว้าซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่ มันก็ผิด นะคะถึงเราจะเป็นคนไทยแต่กรณีมันผิด มันผิดศีลธรรมมันผิด จาบันมันผิด จิตใต้สำนึก ของคนเป็นผู้หญิงที่มีผัวอยู่ถึงจะแยกกันอยู่แต่การกระทำของคุณมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าคุณแยกกันอยู่ คุณพูดว่าโทรเมื่อไหร่เขาก็มา เออคือคุณแค่ อะไรอ่ะ พักเบรกอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เลิกลาอย่างเด็ดขาดแค่พักเบรก แต่จะกลับมาหากันตอนไหนก็ได้จังซี่แหม ต่อให้ฉันเป็นผู้ชายไทยเด้อเจอจังซี่ เจอจังซี่ฉันก็บ่เอา นะคะ ไม่มีใครเอาหรอก ใช่ไหม ถึงเป็นผู้หญิงถ้าไปเจอผู้ชายที่คาทะเบียนสมรสอย่างเงี้ย ก็ไม่เอา เพราะกรณีอย่างนี้มันไม่ได้เลิก มันแค่พักเบรก คุณจะกลับกันมา หากันเมื่อไหร่ยังไม่รู้ แล้วคนที่คุณแต่งงาน แต่งงานคุณก็บ่ได้จดทะเบียนสมรส คุณแค่จัดงานแต่งงาน ผูกข้อต่อแขนให้เขามาจ่ายค่าสินสอด เออเพราะคุณจดทะเบียนไม่ได้ คุณยังคาทะเบียนอยู่ นั่นก็หมายว่าเขายังอยู่ในสถานะชู้ แล้วผัวคุณกับคุณก็แค่เบรก ถ้าวันดีคืนดีผู้ชายคนนี้หมดตัวคุณกลับไปหากันเด็ก เขาต้องคิดค่ะนั้นคุณก็ต้องรับผลกรรมของคุณไปเนาะ สาวสุโขทัยนะคะ ไม่ได้สนับสนุน ถ้าคิดจะมีผัวฝรั่งหรืออยากจะก้าวออกจริงๆ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนนะคะ อย่าทำให้สาวไทยหรือประเทศไทยที่เขาไม่ ได้รู้อีโหน่อีเหน่ต้องเสียหายไปเพราะคุณคนเดียวเนาะ สวัสดีค่ะ